Baby, show me.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Special Force นะครับ วันนี้เราอยู่กับเพื่อนผมอีกเช่นเคยบูมมี่ นี่ตัวนี้
สวัสดี เรคคอนคลาส
วันนี้เราเล่นในโหมดทีมกัน ก็ผมก็มาเล่นตัวรอง ก็จะมาเล่น เซตของมังกรจะสมัครใหม่ ซึ่งคนสมัครใหม่ ช่วงเดือนช่วงซีซั่นนี้ก็ จะได้เซตมังกร ทั้งเซตเลยแล้วก็ปืน แล้วก็จะมีพวก snipe ด้วย AK ก็จะเขาจะแจกใช่ไหมถ้าไม่ผิด นี่ snipe ของมังกรไอ้ที่นี่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นี่ครับ ก็ ยิงยศเพชรนั่นแหละ แต่มาปลอมยศบ้าง ไอ้ที่น่าคนนี้น่าจะเป็นคนหนึ่งที่จะปลอมยศไม่แน่นะ น่าปลอมยศด้วย ก็ EXP อยู่ที่ประมาณ19 ล้านนะครับ เงิน SP อยู่ที่80,000โอเค ตอนนี้ก็ เสียเวลามากละกดเริ่มเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ย ชนะเหรอ
เออ
เฮ้ย ของจริงว่ะไปเล่นในการข้าวเดี๋ยวแจมด้วย เมื่อกี้กูไม่ได้ยิงใครเลย เอ้ยบูมถ้าจะเปลี่ยนชื่อมึงก็ต้องไปซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อ50 บาทมั้ง
เออ
ต้องไปซื้อในเนี่ย ในเว็บเกมอะ หรือไม่ก็เปลี่ยนรหัสตรงนั้นไปเลย
ทีมของคุณจะได้รับชัยชนะในเวลา
แม่งเร็วจัดเพื่อนจัด
เดี๋ยวหัวเขาลดเสียงเกม70พอ เสียงเกมไม่ดังไป
คือแตกแล้ว
คืออะไรทำไมเหลือ4 คนนะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เหลือ6 คนเลยฝั่งนี้ เอ้าออกเกมหมดเลย อะไรครับเนี่ยอยู่ดีก็ออก
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
สั้นสั้น
Fire in the hole!
รอเยอะ
Enemy down.
ดัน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 เลยดันเลย ยาวยาวยาวเลย
ยืด โอ้ยแทงกู
เอาเรียบร้อยชนะไอ้สัตว์มึงเยอะ
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่ดันสั้นวางจริงๆแล้ว เห็นไหมยาวโล่งเห็นไหม มาดันสั้นกูวิ่งมาเลยเหี้ย
Fire in the hole!
Down.
Fire in the hole!
Fire in the hole!
Fire in the hole!
ระวังนะ
Fire in the hole!
Fire in the hole!
โยนระเบิด
Fire in the hole!
Fire in the hole!
ตาแสง
Fire in the hole!
ตาแสงตาแสงแล้ว
Fire in the hole!
เฮ้ยเหี้ยโดนดักวะเนี่ย
ไปถึงก็วิ่งแฮงหน่อยดิ
เฮ้ยเหี้ยแสงใครอ่ะ ไอ้เหี้ยโดนแสง
ไม่ตก วิ่งบน
รั่วเลยกำลังเดินถึงตัวมันอยู่แล้ว โดนแสง โอ้โหท่านผู้ชมครับ งงเลยครับ กำลังจะยิงมันเลยเหี้ยแสงไฟก็ไม่รู้เมื่อกี้นะ อุ๊บเรียบร้อยสัตว์โกโก้คัน ไม่ได้ยิงเขาด้วยครับเมื่อกี้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้เลย
แพ้ดิที่เมื่อกี้ยังไม่ทันเลยโดนแสงไฟก็ไม่รู้ มันโยนแสงมาพอดีก็โดนพอดีเลย
แพ้
Fire in the hole! Fire in the hole!
โยนระเบิด
Fire in the hole!
ระวังระวังระวังนะ
Fire in the hole! Fire in the hole!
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 Fire in the hole! Fire in the hole!
Fire in the hole!
จับไม่นอนยิงเลย
Fire in the hole!
นอนยิงไกลนะ
เกมแม่งโคตรดัง กูพยายามจะปรับ
มันนอนยิงไว้เมื่อกี้เนี้ย รั่วเลย
หรอ
เออมันนอนยิงเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ย
ทีนี้วอลเดยิงตาย
เฮ้ย
ลำบากแน่ทีมเรา
เรียนดีอะ
มงวะ มง อะไรผสมด่าใครวะ ฮัลโหลเพื่อนทำอะไรเนี่ยรอใครอ่ะ
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้เล่นไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นตัวแบกของทีมนะเว้ย
Fire in the hole!
อุ๊ยไอสัตว์โดนแสงเพื่อนกันเองเรียบร้อย
เหี้ยเขาจะทำ
นี่ตัวอีกสองตัวสองตัว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเริ่มจะนอนแล้ว ตามอยู่ตอน เรียบร้อย แย่นะไอ้ที่เล่นหลุนน้อยด้วย สู้ๆครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวตามพี่คนนี้ไป เลือดเหลือน้อยแหละเขาแบบต้อง save อะ ที่เลือดเหลือน้อยไม่แน่อาจจะดัน เล่นไอ้ที่พี่ตัวแบกในทีมเราล่วงมาแล้วที่ยืนเฮียตรงนั้นก็ไม่รู้
เหลือสองตัว
เออกูว่ามันดักแล้ว สั้นหนึ่งยาวหนึ่งอะ
ตัว ตัวปีตัวแบกด้วย
ตัวแบกไปยืนเฮียตรงนั้นก็ไม่รู้ มีแค่ เรียบร้อยว่ะแพ้มาเรารับมา
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้ว่ะ ที่ตัวที่จะตายว่าลืมแล้วเมื่อกี้อ๋อ
Fire in the hole! Fire in the hole!
แม่
Fire in the hole!
ลองหลบก่อนแล้ว
Fire in the hole! Fire in the hole!
เรื่องของกูไอ้เหี้ยตอนเนี้ยโอ้
Fire in the hole!
อยู่ตามนั้นเลย
Fire in the hole!
เหี้ยตัวระเบิด หลุดไปวะน่ะ ไม่น่ามีหลุดนะไม่น่าหลุด เสียทางกูเลย ไอ้เหี้ยเกิด เห็นไหมเอเคด้วยนะ ไปสู้เพื่อน โอ้ยหงายว่ะ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โหเหี้ยเก็บหมดเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เรียบร้อยครับเป็นได้ยังไงครับเนี่ย
Fire in the hole! Fire in the hole!
ไม่น่าโปรหรอมั้งโปรใส่เลย
Fire in the hole!
ไม่น่า
Fire in the hole! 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 Man down! Man down! Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โห มันยิงแรงมากเลยอ่ะผมหัก
Fire in the hole!
ไอ้เหี้ยคือโดนแต่
กิจล้มเหลว
ออกไม่บุก
ดู
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เดี๋ยว
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
ไม่โดน
Fire in the hole!
เออ
Fire in the hole!
ผมชอบขึ้นหน้าโหลดมาให้กูฝึกแบบ เล่น
Fire in the hole! Fire in the hole!
มองตาละ ที่นี่เยอะเนี่ย
ๆเออดูปืนเนี้ยที่กูบอกว่าปืนดีไหม
หลอกปะวะ
ปืนนี้ดีปะปืนที่ใช้อะ
Fire in the hole!
ดิวเดฟดิวเดฟ
ให้มาดู โอเคโอเคชัดเจน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กูจะหลอก
ไอ้ดิวปืนมันดีปะ
ปืนไหน
ปืนที่เพื่อนอยู่อะ
ได้อยู่ กูโดนง่ายไปไหนโตไม่ไอ้เหี้ย
Fire in the hole!
ไม่ได้บาง
Fire in the hole!
บางมาก
Fire in the hole!
เดี๋ยวมันระเบิดระเบิดมัน
Fire in the hole!
กูโดนระเบิดทีเดียวกูอยู่สอง
Fire in the hole! Fire in the hole! Down. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
มันยาวจะวิ่งนะ
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โหสัตว์ ยามแล้ว
Fire in the hole!
โอ้โหเฮ้ย
ปืน
ภารกิจล้มเหลวล้มเหลว
ลั่นสู้ไม่ได้ ปืนกูลั่นสู้ของไม่ได้เลยดิว
กูว่าตัวกูไม่บาง
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
ดีจังกู
Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
Destroy all enemies. Kill them all.
Fire in the hole! Man.
คือสัก
โอ้โห แต่ละองค์องค์ชาติ FN เหมือนมันจะดีเหรอแล้วก็ไม่ดีเลย จุดความที่นี่โคตรแรง
ไปเอาไปซื้อแล้ว โอ้ยสกอร์เหี้ยมากครับท่านผู้ชม วันนี้กูเล่นอะไรของกูก็ไม่รู้เนี่ย
กองที่อะไรกับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อะไรใครโหวตกันเนี่ย
เกิดไฟฟ้าออกอยู่เนี้ยอยู่ ปีปีสปอร์
มันฟรีไอ้เหี้ยมันก็ฟรีเยอะนะมันไปไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครติดใครก็ไม่รู้เกือบตาย
มึงโดนไหน
ไปถึง นี่แหละกูโดนฝั่งนี้แหละ เดินไป
ที่นี่มันแรงอยู่วะเฮ้ยมันยิงแรงด้วยที่นี่
เล่น เฮ้ยฝั่งนู้นมีเพื่อนมันอ่ะ
มี เมาอยู่โมงเอาดักก่อนใจเย็นไอ้ที่นี่มันเก่งอยู่หรือเก่งหรือปืนแบบหรือปืนมันแรงมากอะ ของคนน่าจะอยู่นะ เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เรือดูเขาเล่นเหรอ
หน่วยแดงอะยิงแรงจัดเลย
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โหถามเลยอะไรวะ
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เวลาบาสองไปอย่าเพิ่งใจร้อนนะ กูบอกให้บาสอง
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้แสงแล้ว ที่แบบโดนระเบิดหน้าสั่น
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่แพ้ว่ะ
เฮ้ย
เฮียใครโยนระเบิดมันหน้าสั่นเลยมีละ โดนแทงอีกฮะ
แพ้จบเกม จบเกม ไหววะปืนนี้ไม่ไหวไม่เข้ามือ
โอเคครับ ไปหน้ากัน เดี๋ยวพาเพื่อนผมไปนี่ก่อนไปวางฝีมือก่อนตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเจอตึงไว้โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
Be. And how careless we could be. And how careless we could be.